แล้วก็ขาย10 บาทจริงๆนะ ขายอยู่ที่ไหน
หนูจะขายอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีค่ะ
ลพบุรี
ใช่
ขายดีไหมที่ลพบุรี
ก็ได้ในระดับหนึ่ง
ได้ในระดับหนึ่งแล้วทำไมถึงอยากมาขายที่โรงงานพี่ยา
เอาจริงๆนะ
อ่ะ
อยากเพิ่มยอดขายเพราะว่าคนเยอะ
อยากเพิ่มยอดขายก็อยากรู้เหมือนกันว่าฉันจะขาย10 บาทที่โรงงานพี่ญาคนจะรุมไหม
<laughs> ค่ะ
ลอง
อยากโดนลุมเหมือนพี่ยา
อยากโดนรุมนะ อันเนี้ยลอดช่องถ้วยละ10 บาทนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ลอดช่องตัวอย่างเงี้ยเราทำเองหรือเปล่า
ทำเองค่ะกวนเองเลย
แล้วรสอันเนี้ยทำเองไหม
ทำเองค่ะ
อุ้ยพี่เอกให้ทายสิ ให้ทายนะสองอย่างเนี้ยพี่ยาชอบกินอันไหน ใครจะตอบถูกบ้าง
พี่
สอง
ยาต้องกินปลากิมแน่เพราะพี่ยาเป็นคนโบราณ
ไข่เต
พี่เอกบอกว่าปลากิม
ไข่
สะเออแดกบอกว่าพี่ยา
ไข่เต่าปลากิม
ปลากิมอันนี้บอกว่าอะไร
ปลากิม
ปลากิมหนูว่าพี่ยาชอบกินอะไร
ปลากิมค่ะ
พวกนี้ทายบอกถูกกันหมดแล้ว
ถูกกันหมดเลย
นะแต่ว่าปลากิมเนี่ยมันต้องกินก่อนอันนี้เพราะอันเนี้ยมันหวานน้อย
ครับ
อันเนี้ยมันหวานมากเนาะ10
ครับ
บาท อันนี้ราคา10 บาทไม่ผ่านก็ได้นะ ไม่ผ่านก็ได้นะบางทีนะพี่เอก เฮ้ยมันได้อะพี่เอก มันได้นะ
ในราคา10 บาทได้เลย
ในราคา 10 บาทที่ถือว่าดีเลยแหละ
ดีเลย
เราอย่าไปคิดว่าเอ้ยราคา10 บาทมันจะต้องมันจะต้องข้นมันจะต้องอร่อย มันจะต้องแบบโหแบบเหมือนราคา25 30มันไม่ได้
แถวบ้านผม25 30อะเนี่ยถ้วยเนี่ย
10 บาทนี่มันได้นะ
ครับ
มันได้ในราคา10 บาทถือว่าดีเลยแหละ ผ่าน และอะไรรู้ไหมเส้นเหนียว
อืม
เส้นเหนียว แต่ความจริงแล้วลดหวานลงมานิดได้ไหม
ได้
เพราะเขาชอบมันพี่
อืม
คนส่วนใหญ่จะชอบมันเขาจะไม่ชอบหวานนะอันนี้พี่ยา
ค่ะ
ขอให้หนูลดหวานลงมานิดนึง
ได้ค่ะ
นะผ่านเลยแหละผ่านเลย
อืม
ก็ช่องนี้ทำเองไหม
ทำเองค่ะ
ก็ช่องตัวใส่เยอะกว่านี้หน่อยได้ไหม
มีที่ตักไหม
ที่ตักมือ
เอาพอไม่ต้องก็ได้มีแค่นี้ก็แค่นี้
มีครับเนี่ยพี่ยาเต็มเลยเนี่ย
นะ นี่เดี๋ยวชิมตัวมันก่อน ถามว่า10 บาทได้ไหมแต่จะทำให้ดีกว่านี้ก็ได้นะ ถ้าอยากขายดีขายปังขายดังต้อง ไม่ต้องใส่กลิ่น
อ๋ออบควันเหรอคะ
ไม่ต้องอบพี่เอกถ้าขายเนี่ยไม่ต้องอบ มันจะกินแบบบ้านๆ
ทำไมครับ อ้าวเหรอ แล้วอย่างนี้มันไม่หอมเหรอพี่ยา
คือ มันแล้วแต่คนชอบ
อ่าฮะ
หนูลองทำแบบไม่อบดูดิ ไม่อบควันเทียนน่ะ
แล้วถ้าหนูทำเป็นสองอย่างเลยได้ไหม
ได้
แบบเผื่อคนชอบอบหรือไม่อบ
ใช่แต่ตัวพี่ยาแต่พี่ยาไม่ชอบอบควันเทียนไง
อ๋อแต่ผมว่าผมอย่างเงี้ยผมว่าหอมดีนะ
พี่เอกเขาชอบแบบนี้แต่หนูลองทำมาดูดิไม่
อ่ะ
ครับ
อบดูดิ
อืม
น้ำกะทิอะไม่ต้องอบควันเทียน
ค่ะ
เนาะ
อ๋อ
ถามว่าตัวได้ไหม ถามว่าระดับ10 บาทเนี่ยมันก็ได้นะพี่มันไม่ถึงกับขี้เหร่นะ
ครับ
เอาใส่น้ำแข็งไปหน่อย พี่ยาชอบกินใส่น้ำแข็ง แล้วก็อะไร ถามว่าน้ำกะทิได้ไม่ได้บางคนไม่ชอบหวานไงอันนี้มันไม่หวานมาก
ครับ
นี่ พอใส่น้ำแข็งอร่อย
ครับ
ใช่
ต้องเย็นๆนิดนึง
เพราะว่าพี่ยาไม่ชอบหวาน
พี่ยาเป็นคนไม่กินหวาน ส่วนใหญ่แล้วถามว่า10 บาทเนี่ยมันได้ไหมมันได้นะ คือมาลองกันเองนะเนี้ยพี่ยาถามว่า10
ครับ
บาทราคานี้รสชาตินี้ถามว่าได้ไหมผ่านเลยแหละ คนไหนอยากกินที่มันแบบ อร่อยอร่อยจัดอะนะพี่เอก อร่อยจัดอะมันก็ต้องไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
อืม
แต่ที่โรงงานเราเนี่ย10 บาทมันก็ได้นะไม่ได้ขี้เหร่นะ ได้ อยากลองไหมล่ะ อยากรู้ไหมล่ะ อยากรู้ก็มาลองดูเสาร์อาทิตย์เนี้ย
ค่ะ
อันเนี้ยความสามารถมันอยู่ที่ตัวเขาแล้วว่าเขาจะเรียกลูกค้ามาได้แค่ไหนเนาะ
อยู่
แต่พี่ยาบอกว่า คือถามว่า10 บาทเนี่ยถ้าเป็นพี่ยาพี่ยาซื้อนะ
ครับ
มันก็กินได้มันก็ดีอ่ะไม่ถึงกับขี้เหร่ก็ได้ก็โดนนะ
ครับ
ถามว่าโดนไม่โดน เงิน100ซื้อได้10 บาทก็ดีแล้วใช่ป่ะ
ได้ 10 ถุงเลยนะ
ลอง มาลองดู ค่าถ้วยค่าช้อนค่าอะไรลอง
ใช่ เมื่อกี้ถ้วยผมว่าก็ไปบาทกว่าเข้าไปแล้ว
มาลอง 10 บาทเนี่ยถ้าใครบอกว่าไม่อร่อยให้ไปทำเอง
ถ้วยก็บาทกว่าไปแล้วอ่ะ
ได้นะมันได้ เฮ้ยมันได้พี่เอก10 บาทเนี่ยมันได้นะ
ครับ
มันอิ่มเลยแหละ เราไปเอามาขายไป ผ่าน
ขอบคุณค่ะ
ผ่านขอบคุณค่ะ